ไม่รู้เป้าหมายของการทำจัดซื้อเลย ไม่รู้ว่าทำยังไงให้มันดีขึ้นจะพัฒนายังไง ก็ตอนนี้ก็เห็น flow การทำงานอยู่ก็รู้อยู่ว่าจัดซื้อได้ พี อาร์ มา มาเปิด พี โอ ส่งหาซัพพลายเออร์ตามของส่งให้ตรง ก็เห็น flow อยู่ ถ้ารู้แค่นี้มันเป็นการปฏิบัติงานค่ะ ทุกบริษัทจะมี flow พื้นฐานแบบนี้อยู่ แต่คุณรู้ไหมแนวบริหารน่ะ มันมองแบบ top view มากกว่านั้น มันไม่ได้มองแค่ผู้เล่น ยกตัวอย่างเหมือนเราเล่นฟุตบอลเป็นคนคุมแล้วกัน มันจะมีกองหน้ากองหลังกองกลาง คนที่รู้ flow ตัวเองว่าเฮ้ย เปิด พี โอ ตามของส่งของ มันก็เหมือนคนเล่นที่บอกเอ้ยตอนนี้ฉันอยู่กองกลาง ฉันจะต้องรับบอลตรงนี้ส่งตรงนี้ มันก็เหมือนอย่างนั้น แต่ถ้าคุณเป็นคนบริหาร คุณไม่ได้เป็นผู้เล่น คุณต้องมองที่มันเป็น top view อยู่ข้างบน มันต้องรู้มากกว่านั้น มันต้องรู้ว่าการที่ได้ พี อาร์ มา มันมีอะไรมาเชื่อมโยงหา พี อาร์ นั้น เหมือนทีมฟุตบอลเมื่อกี้คนที่เป็นโค้ชเขาไม่ใช่รู้แค่ว่าจะต้องเตะรับแค่ตรงนั้น เขาจะต้องวางแผนหากลยุทธ์เพื่อจะให้ทีม ไปได้แชมป์มา เขามองแบบนั้น มันก็มี trick และเทคนิคของเขา ดังนั้นในคอร์สครูมันตอบโจทย์คุณในแบบนั้น มันให้มองแบบ top view แล้วมันให้วางแผนการมีกลยุทธ์มีเทคนิค เพื่อจะทำให้จัดซื้อมันมีประสิทธิภาพมากกว่านั้น ไอ้การที่ เรารู้แค่นี้มันเป็นการพื้นฐานของงานทั่วไป มันเป็นแค่บอก scope ของงานงานนั้นให้รู้แค่นั้น มันก็เหมือนกับฝ่ายผลิตฝ่ายบัญชีอ่ะ มันก็จะมี concept ของมันสั้นๆ ให้คนอื่นที่รู้ได้ว่าแผนกเนี้ยเขาทำอะไร อย่างฝ่าย production เนี้ยเขาก็ได้รับของมาผลิตส่งของมอบให้ตรง มันก็แค่นั้นที่รู้ แต่จริงๆแล้วในงานนั้นมันมีการทำมากกว่านั้นที่ให้เขาผลิตของได้คุณภาพแล้วส่งตรงหาลูกค้า บัญชีก็เหมือนกันนะ เรารู้ concept ของเขาใช่ เขารับบิลมา มีการเอาไปทำเดบิตเครดิต แล้วเอาไปปิดงบเพื่อออกงบให้ได้ เรารู้แค่นั้น แต่ในไส้ในนั้นมันมีการทำมีการบริหารงานมากกว่านั้น ในจัดซื้อเราก็เช่นกัน ที่เรารู้ flow แค่นั้นมันเป็นแค่การปฏิบัติของการจัดซื้อ มันเป็น flow ปฏิบัติจริงๆ ของการจัดซื้อที่ฝ่ายปฏิบัติการเขารู้ มัน ถ้าจะบริหารมันมากกว่านั้นไง อันนี้มีคำถามหาครูว่าครู ไม่รู้เป้าหมายของการทำจัดซื้อของตัวเองคืออะไร ก็ตอนนี้ก็เห็น flow อยู่ แล้วมันจะมีอะไรมากกว่านี้ มันมีมากกว่านั้นแน่นอน เพราะถ้าเกิดรู้แค่นี้ เราจะไปทำกำไรให้บริษัทไม่ได้เลย เราจะทำให้บริษัทเราติดปีกการแข่งขันไม่ได้เลย เพราะจัดซื้อรู้แค่หน้าที่ตัวเอง จัดซื้อไม่มีคนที่มองแบบ top view อยู่ข้างบน พอมี flow แบบเนี้ยเราเห็น concept ของการทำจัดซื้อว่าโอเคจัดซื้อรับ พี อาร์ มา แต่ตอนที่จัดซื้อรับ พี อาร์ มา มันมีงานอะไรที่มันก่อกำเนิดมาให้มี พี อาร์ จัดซื้อต้องรู้ตรงนั้น บางบริษัทอะจัดซื้อไม่ได้เข้าร่วมประชุมเพื่อทำ cost เพื่อดูต้นทุนว่าเฮ้ยมันจะต้องซื้อกับเจ้านี้นะ สินค้าตัวนี้มีบริษัทต่างๆผลิตอยู่นะ มันไม่ใช่ไม่มีใครผลิตเลยนะ มีอยู่แต่แค่ว่าไม่ได้เจาะจงมาว่าจะต้องซื้อเจ้านู้นเจ้านี้ มันจะมีคนที่ที่ร่วมกันวางแผนร่วมกันคุยตรงนั้น มันมีคนที่ดูในส่วนจัดซื้อตรงนั้น บางทีฝ่ายจัดซื้อเองไม่ได้เข้าไปร่วมคุย ไม่ได้เข้าไปร่วมประชุม แต่มันมีตัวแทนหรือคนที่ทำนั้นอาจจะเป็น เอ็ม ดี หรือเจ้าของบริษัทหรืออะไรทั้งหลายแหละที่ดูในเรื่องพวกนี้ เข้าใจที่ครูอธิบายปะเนี่ย ที่ดูในเรื่องพวกนี้ ตอนที่ครูอยู่งานที่เป็นโปรเจกต์มันจะเห็นภาพชัดเจนเลย ตัวครูเองอ่ะจะเข้าไปร่วมประชุมอยู่ในนั้น เพราะครูเป็นทีมบริหาร ครูเป็นผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อใช่ปะจะเข้าไปร่วมทำราคา bidding กันตั้งแต่แรก ครูก็จะเห็นว่าเฮ้ยบริษัทเราอ่ะผลิตสินค้าแบบนี้ออกไปขายนะ ต้องทำราคาไปเสนองานแล้วได้งานมาแล้วโอเคไอ้สินค้าที่เรา bidding ราคา เรามองแล้วว่าในตลาดเนี้ยมีขายเราทำได้ด้วยราคาคร่าวๆประมาณนี้เพื่อที่เราจะตั้งราคาไปขายอ่ะพอแบบนี้ไปเสนอขายได้ราคาได้งานมา เราก็ไอ้ไอ้แผนนั้นอะมาคุยกันต่อว่าเฮ้ยได้งานมาแล้วงานจะต้องส่งมอบมานี้เฮ้ยจัดซื้อมาดูดิว่าจะต้องซื้อสินค้าพวกเนี้ยช่วงไหนตอนไหนก็มาเป็น master plan เป็น purchasing plan ไงไอ้เตียนี้ส่งต่อมาหาคนที่เปิดขอซื้อแล้วจึงส่งมาให้จัดซื้อเนี่ยจัดซื้อจะมองเห็น top view ตั้งแต่ตรงตรงแรก แล้วพอมาจัดซื้อที่จะเปิด พี โอ หาซัพพลายเออร์ จัดซื้อบริหารจะไม่ได้มองแค่การเปิด พี โอ ถ้าน้องๆจะมองการเปิด พี โอ เพราะเขาจะต้องเอา พี อาร์ นั้นอะมาหาของเพื่อเปิด พี โอ แล้วส่งของเพื่อไปให้เกิดการผลิตให้ได้ แต่คนที่คุมจัดซื้อไม่ได้มองแค่นั้น คนที่คุมจัดซื้อต้องมาดูว่าเฮ้ยไอ้ที่มันเปิด พี โอ นั้นอะยอดมันเท่าไหร่วะ มันต้องทำสัญญาซื้อขายไหมวะ แล้วมันต้องมีการประเมินซัพพลายเออร์หรือเปล่าวะ เป็นเจ้าใหม่ใช่ไหม ต้องประเมินดูไหมว่าเขาทำงานได้หรือเปล่า ต้องดูเขาไหมว่าเขามีชื่อเสียงยังไง แล้วมันจะซื้อกันตลอดไปได้ไหม หรือว่าแค่ครั้งเดียวจบแล้วก็ค่อยทำใหม่อีก ไปหาเจ้าใหม่อีก คนที่เป็นจัดซื้อบริหารจะดูถึงว่าทำงานที่มันสั้นกระชับทำยังไง เขาจะมีมองแบบนั้น เขาก็จะดูว่าเฮ้ยไอยอดเท่านี้มันต้องเปิด พี โอ หรือไม่เปิด พี โอ แล้วเฮ้ยมันต้องมีการประเมินผลงานซัพพลายเออร์ประจำปีตอนที่ทำกันเสร็จแล้ว เพราะต้องดูว่าเขาส่งมอบของให้เราเป็นยังไง มันต้องมีการกระตุ้นเขาให้เขาผลิตของที่ดีส่งมอบให้เรา มันก็ต้องดูในแนวนั้น เฮ้ยเราต้องไปตรวจเยี่ยมซัพพลายเออร์ไหม เพื่อจะดูว่าเขาเขา support เราได้จริงๆไหม เฮ้ยเรามาดูความเสี่ยงในแผนกจัดซื้อซิว่า เอ้ยไอการที่เรามีซัพพลายเออร์แค่นี้มันเพียงพอไหม เฮ้ยเรามาดูซิว่าไอ้ที่เราซื้อของกับซัพพลายเออร์เนี่ยเราจ่ายเงินไปก่อนอะ แล้วมันเขาจะโกงเราไหม เราจะมีวิธีจัดการยังไง มันก็ต้องไปดูเรื่องการบริหารความเสี่ยง แล้วมันก็ต้องมาดูต่อว่า เฮ้ย แล้วฉันจะซื้อของให้มัน save cost ได้กว่านี้ มันจะทำยังไง เอ้า งั้นฉันก็ต้องออกแนวบริหารงาน เอ้ย ฉันก็ต้องรวบรวมออเดอร์มาดูซิว่ามาจัดผลกระทบสูงต่ำบริษัทยังไง เฮ้ย มาทำเป็นรายงานแบบ เอ บี ซี Analysis ทำเป็น Pareto แปดสิบ ยี่สิบ ดู Supply Positioning Model Supplier Preferencing Model สิ เอามาดู เอามาวิเคราะห์เพื่อที่เราจะไปบริหารจัดการตัว Supplier เพื่อที่เราจะได้สานสัมพันธ์กับ Supplier ได้ถูกคู่ เพื่อที่เราจะได้ทำ Cost Saving ได้ตอบโจทย์ ถ้าเรามี Supplier ที่มันถูกคู่กับเรา การทำ Cost Saving มันจะง่ายมาก เพราะ Supplier ที่เป็นถึงระดับ partner ของเราเนี่ย การต่อรองมันจะง่ายมาก มัน เขาอยากได้เรา เราอยากได้เขาต่างคนต่างช่วยเหลือกัน อันนี้มันจะทำ cost saving ได้ตอบโจทย์ แล้วมันก็สามารถเอามาคุยกันว่า เฮ้ย เราจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างการผลิตของสินค้าที่ส่งมอบให้เรา ให้มันสั้นยังไง ให้มันมีต้นทุนถูกยังไง มันสามารถ ไปบริหารจัดการในเรื่องนั้นได้ แล้วไอ้การบริหารสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ มันก็มีระดับความสัมพันธ์ของมันที่เรียกว่า relationship spectrum เนี่ยค่ะ มันออกแนวบริหารแบบนี้ คุณฟังครูคุณยังโอ้ มันก็มีหลายเรื่องที่ต้องให้รู้ นั่นไง ครูสอนอยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง ถ้าคุณเป็นผู้จัดการบริหารนะ คุณต้องไปเรียนในคอร์สนี้ แล้วก็คอร์สเทคนิคเจรจาต่อรองของจัดซื้ออีกคอร์สนะ คุณเรียนคู่กันค่ะ สองคอร์สเนี้ย มันจะทำให้คุณบริหารในงานจัดซื้อได้ มองแบบ top view ได้ แล้วคุณจะทำ cost saving ได้ ไอ้ระบบงานจัดซื้อก็เช่นกันนะ มันไม่ใช่แค่มาการต่อรอง ไอ้การต่อรองครูบอกเลยมันเป็นด่านสุดท้ายของการทำ cost saving แต่ไอ้การวางแผนก่อนหน้านั้นที่จัดลำดับดูความสำคัญซัพพลายเออร์ มันส่งผลมาหาการต่อรองนี่ ไอ้ตรงนั้นน่ะสำคัญกว่า แล้วไอ้เรื่อง flow เรื่องฟอร์มก็เช่นกันนะ มันทำให้จัดซื้อทำงานง่าย ถ้าเราไม่ set flow form จัดซื้อขึ้นมาเลย จัดซื้อจะต้องมัวมานั่งทำตลอด ยกตัวอย่างอย่างเช่นสัญญาอย่างเงี้ย ถ้าเรามัวมาร่างสัญญากันทุกครั้งที่ซื้อ มันก็ไม่ได้ เราก็ต้องทำ pattern ขึ้นมาว่าอันนี้สำหรับการซื้อ อันนี้สำหรับการจ้าง เนี่ยมันก็ต้องเซตออกมาแบบนี้ แล้วก็มีเรื่องนโยบายการซื้อ เรื่อง agreement contract อะไรพวกเนี้ย เกี่ยวกับการซื้อในกรณีที่เราไม่ได้ทำสัญญาแล้วทำไงให้ พี โอ เราแน่นหนา มันเป็นการมองในแบบนั้น flow form ในจัดซื้อก็เช่นกันนะ ครูสอนอยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง ครูให้คุณทั้ง flow ทั้งฟอร์มงานจัดซื้อไปเลย ไอ้ flow จัดซื้อก็คืออย่างที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้ flow จัดซื้อที่เป็น flow มาตรฐานน่ะ ซื้อ จัดซื้อได้ พี อาร์ มาเปิด พี โอ ส่งของหาซัพพลายเออร์ตามของ มันจะมีอยู่ในนั้น แล้วครูไม่ได้ให้คุณแค่ flow เดียว flow สำหรับการซื้อของใช้สำนักงาน flow การซื้อของรายผลิต flow การซื้อเครื่องจักรมีอยู่ในนั้น ไอ้ flow ที่ครูอธิบายก่อนหน้านี้มันเป็น flow พื้นฐานที่ทุกบริษัทจะมีที่ใครเห็นก็เข้าใจได้ว่าจัดซื้อทำอันนี้ อันนี้มีคำถามหาครูว่าครูแล้วจะพัฒนายังไงให้จัดซื้อดีขึ้น ก็เมื่อรู้แล้วแค่นี้ก็รู้แล้วแค่นี้มันไม่ได้เป็นการบริหาร มันรู้แค่การปฏิบัติการ มันมองแค่ อยู่ในมุมของตัวเองแค่นั้น เหมือนผู้เล่นที่ครูบอกเล่นแค่กองกลางกองหน้ากองหลังอะแต่ไม่ได้มองข้างบนว่าเราจะมีกลยุทธ์ยังไงที่จะทำให้ เราไปถึงแชมป์ของตรงนั้น เหมือนกันเราบริหารจัดซื้อเราก็ต้อง ทำให้ มันเป็นระบบตรวจสอบได้ง่ายเข้าถึงในจัดซื้อฟอร์มทุกอย่างต้องมีให้ครบในจัดซื้อเพื่อที่คนได้ทำงานง่ายเฮ้ยการซื้อทุกครั้งมันต้องซื้อในราคาที่สมเหตุสมผลและสมเหตุสมผลมันยังไงมันก็มาจากการวางแผนของเรามันไม่ใช่สมเหตุสมผลเพื่อเราเทียบราคาว่าเฮ้ยฉันเห็นแล้วเจ้านี้ถูกกว่าฉันซื้อเจ้านี้มันไม่ใช่แค่นั้นนะมันมากกว่านั้นมันต้องไปวางแผนเพื่อส่งต่อมาในเรื่องนี้ ครูถึงบอกไปเรียนไงคุณเป็นผู้บริหารผู้จัดการคุณต้องเรียนเพราะไม่งั้นคุณจะไม่รู้มาตรฐานของงานจัดซื้อว่าเขาทำยังไงกันเขาคุมยังไงกันก็ถ้าไม่รู้มันก็จะรู้อยู่แค่นี้พอรู้อยู่แค่นี้มันจะเป็นผู้บริหารได้ยังไงมันเป็นผู้จัดการได้ยังไงอ่ะมันเป็นไม่ได้ดังนั้นครูอ่ะเอาประสบการณ์ทั้งหมดที่ครูทำมายี่สิบกว่าปีในหลายๆบริษัทครูเห็นมาทุกส่วนที่ครูทำมาดังนั้นครูเอามาอยู่ในคอร์สนี้ย่อยให้คุณแบบง่ายๆคุณใช้เวลาเรียนไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์คุณเรียนจบในคอร์สนั้นมันก็มีหลายชั่วโมงสามสิบกับสี่สิบชั่วโมงอยู่เพราะมันโอ้มันมองภาพรวมเนาะมันก็ต้องอธิบายแต่ละส่วนงานให้คุณเห็นแล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลเข้าหากันเพื่อให้มันเป็น flow ที่มองง่ายๆอย่างเช่นที่คุณบอกว่าได้ พี อาร์ มา พี โอ แล้วก็ให้ซัพพลายเออร์ส่งของมันมาเชื่อมโยงกันเพื่อให้เกิด flow นี้ให้เห็นชัดดังนั้นครูสอนทั้งหมดแล้วก็เอามาเชื่อมโยงเป็น flow นี้ถ้าคนที่เห็น flow เนี้ยมันเหมือนเห็นแค่ผลสำเร็จของงานแล้วแค่นั้นแต่มันไม่เห็นว่าเขาทำอะไรมาก่อนนั้นให้มันเกิด flow สวยงามแบบนี้ดังนั้นบริษัทที่จะทำ cost saving ให้บริษัทได้จะวางกลยุทธ์ได้ตรงจุดคุณต้องเรียนออกแนวบริหารค่ะมันถึงจะช่วยบริษัทได้มันถึงจะทำให้บริษัทไปทำผลกำไรได้การซื้อเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บริษัทได้ผลกำไรนะเพราะเงินที่จ่ายออกไปทุกบาทต้องคุ้มค่าที่สุดคุณวางแผนมาอย่างดีแล้วไม่ใช่ซื้อแค่ว่ามาเปรียบเทียบราคาต่อรองอันนี้มันเป็นด่านสุดท้ายแล้วคนที่เขาบริหารเขาทำมากกว่านั้นอยากรู้ว่าทำมากกว่านั้นยังไงไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างกับเทคนิคเจรจาต่อรองของจัดซื้อแล้วคุณจะเข้าใจการบริหารงานจัดซื้อที่ช่วยบริษัทไอ้ในนั้นมันเป็นฐานของงานจัดซื้อเลยคุณเอาไปวางระบบไว้ตั้งแต่แรกมันจะคงอยู่ตลอดไปกับบริษัทคุณคุณอาจจะมาอัปเกรดเปลี่ยนนิดหน่อยแต่มันก็ยังคงฐานนั้นมันคุ้มค่ามากครูบอกเลยระบบโปรแกรมที่คุณใช้ในบริษัทมันเป็นไม่รู้กี่ล้านที่คุณใช้ระบบ อี อาร์ พี ทั้งหลายคอร์สครูมันก็เป็นระบบงานแบบนั้นเช่นกันแต่มันอยู่ในส่วนเดียวฟังก์ชันเดียวหลักหมื่นเนี่ยครูว่ามันโคตรคุ้มมากๆเลยนะที่คุณจะเอาไปเป็น ฐานในงานจัดซื้อมันใช้ได้ ทุกบริษัทนะมี ไอ เอส โอ ไม่มี ไอ เอส โอ จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ไม่เข้าตลาดหลักทรัพย์ในนั้นมีครอบคลุมทุก flow ทุกฟอร์มทุกส่วนทั้งปฏิบัติทั้งบริหารทั้ง flow มาตรฐานที่ครูบอกไปตั้งแต่ต้นที่ว่ามันเป็น concept ของแต่ละแผนกที่ต้องรู้ว่าตัวเองทำอะไรมีแบบนั้นด้วยครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะขอให้คุณพัฒนาตัวเองให้เยอะเพราะแบบนี้แหละคุณจะได้การเติบโตการเติบโตมาคู่กับเงินใช่ปะคุณต้องทำให้คู่ควรกับไอ้ตำแหน่งที่คุณจะได้เงินที่คุณจะได้มันก็คือความรู้ความรู้แล้วเอาไปลงมือทำถ้ามันยังไม่มีสนามให้ลงให้คุณคิดและวางแผนลองทำก่อนในเมื่อมีโอกาสอยู่ตรงนั้นแล้วลงลองมือทำวางแผนคิดทำกับตัวเองแล้วพอเวลามีโอกาสก็นำเสนอพูดคุยแบบนี้คุณถึงจะได้ความเติบโตกับตัวเองทุกบริษัทอยากได้คนที่ไปเสนอแนะไม่ได้อยากได้คนที่ทำงานแบบตามน้ำถ้าตามน้ำมันใครก็ได้มันไม่เติบโตหรอกคุณต้องเป็นคนที่เสนอแนะได้ถ้าจะเสนอแนะเขาได้เสนอตัวในการทำสร้างประโยชน์เขาได้คุณก็ต้องมีความรู้ในงานตรงนั้นเฉพาะของคุณทั้งปฏิบัติและบริหารไปเอาความรู้ค่ะคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างกับเทคนิคเจรจาต่อรองของจัดซื้อแล้วถ้าคุณเป็นผู้บริหารจัดการดูเรื่องนำเข้าส่งออกด้วยไปเรียนอีกคอร์สนึงคอร์สจัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้าส่งออกสามคอร์สเนี่ยเป็น master course ของครูไปเอาความรู้แล้วไปทำให้ตัวเองเติบโตซะครูขอให้คุณโชคดีเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ